อ่ะ ถามมาว่า ซี อาร์ เอฟ ตัวกลับเนี่ยโช้คสองข้างเหมือนกันไหม เหมือนกันซะที่ไหน <laughs> ไม่ใช่เรื่องของการดิฟนะไม่ใช่เรื่องแค่เรื่องของการดิฟเนี่ยพอจับมันจะเป็นแบบนี้ครับ เพราะอะไร โช้คข้างนี้ โช้คข้างขวาอย่างนี้ อืมอืม น้ำมันมี สปริงมีมันขึ้นเลยอันนี้ด้วยจะเป็นยิงโช้ค เดี๋ยวโช้คข้างซ้าย นี่แม่ผมไม่ได้กดนะมันลงมาเองเอาดึงออกมาดิ นะครับ ขออนุญาตนะ ดึงออกมาปั๊บ ปั๊บ มันจะดึงออกมาเอง อ่ะบางคนแล้วมันตก ตกไงก็ได้เอา เห็นไหม มันขึ้นออกมามาเอง โช้คข้างซ้ายของ ซี อาร์ เอฟ โช้ค หรือว่าข้างซ้ายไม่มีสปริง เป็น rebound นะครับ ไว้ทำอะไร เอาไว้กินกับ อืม นะ มันจะคืนกลับ ไว้ซับไว้ rebound นะครับ ไว้ซับ ทีนี้โช้คข้างขวาจะเป็นสปริง เป็นโช้ค compression compression ก็คือแรงอัดครับเวลาเราตกหลุมปุ๊บ เวลาขี่ปุ๊บมันจะกด ไว้กันแรงอัดอัดส่วนอีกข้างก็จะเป็น rebound นะครับ หน่วง ตอนคืน บางโช้คสองข้างไม่เหมือนกันครับน้ำมันโช้คไม่เท่ากัน วิธีการตอดไม่เหมือนกันตัวนี้จะมีเปลี่ยนโบก ส่วนข้างซ้ายข้างซ้ายนะมีโบกข้างขวาไม่มีอะไรเลย นะ การตอด ไม่เหมือนกันวิธีการเทคนิคการตอด ก็ต่างกันอ่ะ วิธีการตอบก็กันได้แต่ว่าข้างในแต่ที่ส่วนไม่เหมือนกัน นะครับ มันต้องใช้เครื่องมือพิเศษ ไม่สอนดีกว่าเพราะว่าผมไม่มีเครื่องมือพิเศษครับ เดี๋ยวพอจับคลิปออกมาเดี๋ยวผมบอกว่าเออไม่มีมาตรฐานเลยไม่มีเครื่องมือพิเศษ ผมมีวิชามารเนาะ <laughs> ก็ไอ้รู้แค่นี้นะครับเดี๋ยวใครอยากจะรู้ก็ต่อยังไงให้ดูบางจุดบางจุดที่ผมไม่มีเครื่องมือพิเศษผมใช้วิชาลักไก่ ผมไม่ให้ดูนะ